สวัสดีครับพี่น้องแฟนมันแท้บั้งไฟแสนทุกท่านนะครับวันนี้นำพาพี่น้องมาชมมหกรรมบั้งไฟแสนนะครับอยู่ที่บ้านผีพวนนะครับวันนี้ครับ ตำบลค้อวังนะครับอำเภอค้อวังจังหวัด
นี่คือหนึ่งในอึ่งไข่นะครับ
ยโสธรนะครับพี่น้องครับ
จันดีเบิกฟ้า
ครับมาท่านทีมงานจันดีเบิกฟ้านะครับพี่น้องครับจันดีเบิกฟ้านะครับอ่ะลุ้นกันนะครับว่า รูปลักษณ์จะไปในรูปลักษณ์แบบใดนะครับจะไปเทลี่หรือว่าไปแบบใดนะครับ ตอนนี้รอเลขกำกับอยู่นะครับสำหรับทีมงานจันดีเบิกฟ้าครับ กับจันดีเบิกฟ้านะครับเลขกำกับนะครับ20 55นะครับอ่ะลุ้นกันนะครับพี่น้องครับจันดีเบิกฟ้านะครับ
ลงตาตา ตกใกล้ๆได้หลายๆ ทีมงานจันดีเบิกฟ้า ขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป ไปเลยป้า
ไปได้นะครับพี่น้องครับ
ที่นี่เลย
จันดีเบิกฟ้านะครับทีดีเลยนะครับ
การเดินทางเนียบมากๆ ข้อโซ่ข้อสูดีมากๆ
ข้อสู่ข้อโจนะครับจันดีเบิกฟ้านะครับ
ลากไปเรื่อยๆ กำลังได้40
กับการว่างหางเริ่ม นะแจ้งพี่บอกน้องตามสายตาของพ่อแดนะครับดูดนมแปดบ้านเลย
มันเป็นช่องว่างๆ
กับเวลานั้นตอนนี้300นะครับ
300นะครับพี่น้องครับ จันดีนะครับพี่น้องครับ
คอยโยกคอยเคลื่อน คอยเคลื่อนคอยลดระดับ หลุดหลอดออกจากดำเป็นขาว หนึ่งน้ำ30ผ่านไป คอยโยก ด้านซ้ายของต้นยุค่า
ครับรุ่นหางมันจันดีอยู่นะครับตอนนี้นะครับพี่น้องครับ
กับยังทำเวลานะครับ ตามลงมา
เติ้ง
ท่านครับ350
โอ้มันออกมาแล้วมัน
350 นะครับพี่น้องครับ
ติ่มโตเลยนะครับ
จันดีเบิกฟ้านะครับ
ถือลม
ต่อเลยนะครับพี่น้องครับกับทีมงานน้องกัปตันนะครับนี่ครับ น้องกัปตันนะครับ เรียงน้ำไฟขึ้นสู่ฐานแล้วนะครับน้องกัปตันครับ ลุ้นกันนะครับพี่น้องว่าผลงานจะเป็นในรูปลักษณ์แบบไหนนะครับน้องกัปตันครับน้องกัปตันนะครับพี่น้องครับเลขกำกับนะครับ 24 15นะครับ
สะพานตะโก หมุนเลยละ
24 15 นะครับเลขกำกับนะครับของน้องกัปตันนะครับผม ครับลุ้นกันเลยนะครับว่าผลงานจะสดใสซาบซ่าบ่นะครับหรือว่าไปแบบโหดมันห้านะครับลุ้นกันครับพี่น้องครับน้องกัปตันครับ
ไปทาง ตกซาซาตกใกล้ๆได้หลาย พี่น้องแฟนพระไลถือใจ กับขออนุญาตนะครับขอที่ว่าจง โชคดี
3 2 1 ป้า ไปลูกป้า
ที่นี่เลยนะครับพี่น้อง
ลำโต
เบิดค่าโค้งบ่บาด
มันจะพึ่งมาเด้อฝนเลย
บ่เบิดบ่แล้วดอก
ที่นี่เขาก้อนเมฆไปเลยนะครับพี่น้องครับน้องกัปตันนะครับ
ประเภทลำโตนี่บ่ต้องห่วง
เขาก้อนเมฆไปแล้วนะครับลุ้นกันนะครับพี่น้องครับลงมาล่างๆอาจจะได้เห็นหางนะครับ
ของน้องกัปตัน
330แล้วนะครับพี่น้องที่นั่นน้องกัปตันนะครับนี่ครับหางเขาน้องกัปตันนะครับ
นั่นมอมันนกมันจะบินไปใส่อยู่นั่นจังหน่อย นกมันจะบินไปคาบ
เบานะครับเบา
340ผ่านไป เขียวอีกแล้ว
ประมาณ70 นะครับ
วันนี้มีแต่เจ้ากับเขียวนะ สมาชิกนะ
ครับน้องกัปตันนะครับเบาดีลงดีนะครับ ตลอดทางเลยนะครับ
60ก็ผ่านแล้ว ยังถือว่าเป็นเลข70อยู่
กับน้องเป็นเพิ่นแก่นะครับรถ ที่จมดินทรายนั่น ตอนนี้รถไถเพิ่นรออยู่กองอำนวยการเด้อท่านเด้อไปเอารถขึ้นก้อนท่าน
ยังทำเวลาด้วยท่านเด้อ
ไปไม่แล้วนะครับ
ตามลงมา380
380 นะครับน้องกัปตันนะครับ
คน ไป
กันต่อนะครับพี่น้องครับกับทีมงานซุปเปอร์เฮง88นะครับนี่
ถือป้าเขาฝน มองไปมองมืดหาบ่พอตีไข่ขึ้นเด้อ
มัดเด็ดมัดใหญ่อีกค่ายหนึ่งนะครับครับซุปเปอร์เฮง88นะครับนี่
รับทราบ คือบังไฟหายนั่นแหละท่าน
ลุ้นกันเลยนะครับว่าผลงานที่สดใสสาบสาบนะครับซุปเปอร์เฮง88นะครับ
การตลาดคุยน้ำใน
45 90นะครับสำหรับทีมงานซุปเปอร์เฮง88นะครับพี่น้องครับเลขกำกับนะครับ45 90ครับ
บ่ไหลวังสิไหลไผพนากะทิ ของพ่อใหญ่แดนี่บ่ไหลซุปเปอร์ฮิงสิไหลไผนะครับ ถ้าผมไปก่อนเมื่อนะ ใบเขาไร ใบเขาไหนใบเขาเร็ว
ลุ้นกันนะครับพี่น้องครับซุปเปอร์เฮง88นะครับ45 90นะครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆ ซุปเปอร์เฮง88เล่นเขาพุ่งเล่นเขา5 4ขอจงเล่นจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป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 
เห็นซ้ำกันนี่ละ
ที่รี่เลยนะครับพี่น้องครับอ้าวลุ้นกันครับเห็นคือกันนะครับ คาสโนวานะครับ20 55นะครับลุ้นกันครับพี่น้องครับฝนก็จะตกนะครับตอนนี้นะครับ กล้องคาสโนวานะครับ กล้องคาสโนวานะครับพี่น้องครับ
ไป
เอาก้อนเมฆไปแล้วนะครับกล้องคาสโนวานะครับ ลุ้นกันครับ นะครับก็ทีมงานจอจะเริ่มสุขนะครับพี่น้องครับ จอจะเริ่มสุขครับ ฝนก็จะตกนะครับพี่น้องครับจอจะเริ่มสุขครับสุขนะครับพี่น้องครับ บ่เปิดราคานะครับ จอจะเริ่มสุขครับ
พี่น้องมันจังหวัดสุดท้ายแล้วเด้อ ช่วงหัวไม่เปิดอยู่ท่าน ระวังนะครับหัวเรือมันหัวไม่ขาดระวังนะครับ
จอจะเริ่มสุขนะครับพี่น้อง
นี่คือระบบการเผา ใหม่นะครับไอ้ที่น้องเดินนะครับ ไอ้ที่น้องเดินนี่คือระบบการเผาใหม่ ครับ เสียโยกเบาๆ ระบบการเผาใหม่นะครับหัวไฟเปิดเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ หางดีนะครับพี่น้องครับหางดี
ถ้าเป็นเงินนะครับเป็นมันไม่เผาหลายนะครับเด้อ เสยเรียบเลย
ตามกันต่อนะครับพี่น้องครับศ.ราชวงศ์นะครับเกือบ40หมวก70นะครับอ่ะลุ้นกันนะครับว่าผลงานจะเป็นในรูปลักษณ์แบบใดนะครับศ.ราชวงศ์ครับ
สภาพฟ้าอากาศได้
ครับ ศ.ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับเกือบ40หมวก70นะครับเลขกำกับนะครับอ่ะลุ้นกันนะครับพี่น้องครับ
กับสุแต่ท่าฐานหางบ่คือบอกไว้บ่มีการได้เสีย
ศ. ราชวงศ์ครับ
ขออนุญาตท่าน ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย กับทาง ญาน้องญาอาย สุผู้สุคน ขอจงเงินจงโชคดี
3 2 1ไป
ลูกมาลูกมาไปลูกมาดันไปลูกดันไปดันไปลูกไปไปลูกไป
ไปลูกป้า เรื่องเหลือเกิน
สวยงามมากๆนะครับพี่น้องครับศ.ราชวงศ์นะครับ
การเดินทางด้วยเยี่ยมมาก
เยี่ยมมากๆเลยนะครับศ.ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับ ล่างไปลูกล่างไป สวยงามนะครับ
ล่างไปลูกล่างฟ้า
ล่างไปลูกล่างไป อากาศดีมากๆนะครับพี่น้องครับ
ไปถึงทิศทางเยี่ยม
โยกแล้วนะครับพี่น้องครับ
สมควรแก่เวลา
50 ติดเรียบร้อย
โยกติดเรียบร้อย
งามเหลือเกิน กลับเบิ่งกันไปนะครับยังเดินนะครับยังเดินเด้อ วันกะยังติดมาตลอด
รอหัวไฟแย้มนะครับ
อากาศดีมากๆนะครับพี่น้องครับฝนเริ่มมีเม็ดแล้วนะครับลงมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องครับ
หัวไฟเปิด
เปิดเรียบร้อยนะครับ
เริ่มต้นหางดี
หางดีครับศ.ราชวงศ์ครับงานศ.ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับ
160ผ่านไป
60,000ไปนะครับ
เขตอันป่างามเหลือเกิน
นี่ครับทีมงานศ.ราชวงศ์นะครับ นี่ครับทีมงานศ.ราชวงศ์ครับมื่อนี้ที่รีนะครับเอ้
กำลังต่อไปขยับเลยนะขยับเลยครับผม
ยหวานเจี๊ยบเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอาเงินแล้วเมื่อตัวฝนอยู่สิตก
นี่ขยับมาที่200ผ่านไป
200,000ไปนะครับศ.ราชวงศ์นะครับสวยสดงดงามนะครับโอ้ยเบาดีนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับวันนี้
เป็นเข้าไล่ขวางนะครับ
ดูที่อื่นเลย
นี่ครับมื้อนี้
เบาดีมากๆ
เรดาร์เต็มกันมานะครับเรดาร์เต็มครับโอ้ย
บ่อยากจะเห็นเพิ่นมันบ่ดีนะครับ
โอเคครับผม เบานะครับ
บังใดเห็นแบบใดเขาก็บรรยายให้ฟังทุกๆบัง เขาเมฆก็ว่าบัง
ตกนะครับพี่น้องตอนนี้นะครับ ล่อเทพทับหลวงนะครับเกือบ20บวก50นะครับบนฐานนะครับ เทพทับหลวงนะครับอ่ะลุ้นกันนะครับพี่น้อง
ตกใกล้ๆเดี๋ยวนี้หลาย
เทพทับหลวงนะครับพี่น้องครับฝนตกนะครับ
นะ ขออนุญาตจะได้เด้อ
20 50นะครับ
ไปวันสองสี่สามสองหนึ่งไป การเรื่องการไป นะติดฐานหน่อยได้เด้อ ไป การเงินนั่นถือว่าเยี่ยมมากนะ
เดี๋ยวเบาๆล่นมาเบานะครับ
320
เจเน่าสังลุยนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ครับผมไม่ดังนี้นะครับก็400ก็เอาไปให้ครับ
นี่ครับพี่น้องครับเบานะครับ
นี่
โอ้
พอแล้วแล้วนะครับ
<laughs> นี่ครับ เสียเปานะครับนี่ครับเสียเปาเปียวครับ
คอยยกคอยหมุนตีไปลูกแก้ว
เบานะครับนี่
ครับท่านประชาชนที่มือไปบังแสงแก้วได้เด้อ
เบาเป็นเบาเลยนะครับ
รับทราบ กับต้องเส้นพันแท้นะครับบังเอิญไปบังแสงแก้วด้วยกันเด้อเพราะว่าทางพ่อแดงเช็คบังไฟเจ็ดบังล้วนแล้วแต่ สร้างไงนะครับ ยกเว้นแต่โควิดเบิกฟ้า
นะครับเบาดีขวางดีตลอดทางเลยนะครับโอ้ยสุดยอดครับน้ำหนักหางครับ
ขอโยกขอเคลื่อนป้าพันเปอร์เซ็นต์รับแล้วนึงนะครับนะที่ผมเขียนป้าพันเปอร์เซ็นต์ฟังนี้
แล้วก็เดี๋ยวนะจ๊ะ
เบานะครับ สุดยอดน้ำหนักหางเลยนะครับของทับหลวงนะครับ นี่ครับเบาเป็นเบาเลยนะครับ
และด้านซ้ายของเขาไล่400ผ่านไป โอ้ยต่ำตัวได้แทงเบา คอยโยกคอยเคลื่อน ฝนตกนี่อึ้งมันจะออกนะ
เบานะครับพี่น้องครับจะกระทบไปยุค่าแล้วนะครับ
ยังทำเวลาอยู่ครับเด้อ รถดับลงมาเรื่อยๆกับท่านที่เริ่มก่อนครับตัวว่าอยู่ตามลงมา435
435นะครับ ครับตามมาต่อนะครับพี่น้องครับทีมงาน
ช้างเผือกละกะ
เขยวังหินนะครับเขยวังหินนะครับพี่น้องครับ
อรุณี กระรอกน้อย กับเดี๋ยวบอกไปอยู่ซีบังเดี๋ยวได้เด้อ
ครับเขยวังหินครับ
เคยบังหิน ช้างเผือก อรุณีกระรอกน้อยอาลับตา
ครับพี่เลี้ยงสอดต่อแย่งหูแล้วนะครับสำหรับทีมงานเขยวังหินนะครับ20 40นะครับพี่น้องครับทีมงานเขยวังหินนะครับ
ขึ้นสูงสูง
20 40นะครับเขยวังหินครับ
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย คุณจะโชคหมานเหมือนเขาไหม เผยวันเห็น ไปถึงนั้นจงโชคดี3 2 1 ไป
ไปลูกไป ไปลูกไป ไปลูกไปไปลูกไปไปได้นะครับ
ไปลูกไป
ไปได้นะครับพี่น้องครับเขยวังหินนะครับ ไปลูกล่างไป
ลามไป กำลังเป็น30นะครับ35เบียดลูกเบียดเอาละ
เบียดแล้วนะครับ โยกติดเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ
ติดเรียบร้อย
เขยวังหินนะครับอ่ะลุ้นกันนะครับลง
กับตอนนี้30นะครับ
330แล้วนะครับ
เบิ่งนะ นะ
50แล้วนะครับ
ครับของเพิ่น โอ้ยแต่จังมันดีของเขาท่านเลย นี่นะ ตามลงมา เป็น กับท่านครับ365
365ครับ น้องครับพี่เลี้ยง ลงจากฐานแล้วนะครับสำหรับทีมงานช้างเผือกนะครับ เลขกำกับ20 30นะครับ20 30ครับช้างเผือกครับ
เดี๋ยวขออนุญาตท่าน เพราะว่าเราเดี๋ยวบอกว่าอยู่สองบังนะครับ อรุณีเบิกฟ้าครับ กระรอกน้อย นะ ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ขอทีมงาน ช้างเผือก เอลิเฟนดอนจงโชคดี
3 2 1ไป
ตึงตึงแล้ว
โอ้ยเกิดนั่งฐานกับพ่อแห้งหรอ
ล่างไปลงล่างไป
กับเป็นไฟ ลำนะ เป็นไฟลำ เหมือนกันละท่าน
โอ้ยคอมาขัด หางดี
หางดีครับลุ้นกันครับ
เห็นกัน เพิ่มสี่ขึ้นได้มั้ย
ตามกันต่อเลยนะครับอรุณีเบิกฟ้านะครับอรุณีเบิกฟ้านะครับพี่น้องครับ
คือนี่บอใครดี
ตอนนี้ล่อเลขกำกับอยู่นะครับอรุณีเบิกฟ้าครับ
ขยับแล้วนะครับ
เอาครับพี่น้องครับอรุณีเบิกฟ้านะครับ 30 70นะครับพี่น้องครับ
กับข้างนอกในที่เพชรกลายนะครับครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต
30 70นะครับลุ้นกันครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆ3 2 1ไป
ไปลูกไปไปลูกไปไปลูกไป
ตัวแน่นอนตัวถึงนะครับ
ไปลูกไป
ตึ้ง
ผู้บอกแม่น้องย่อแล้วยังครับมันก็บ่จริงแล้วบ่า
โอ้ยแม่น้องเย้ากับบ่เอาเนาะ แม่นวลคือกัน
โอ้ยละว่ะ
โอ้ ลำดาบรุนแรงนะครับพี่น้องครับ
ออกจากฐานล่ำนะครับ ทีมงานของ อารุณีเบิกฟ้า
กับทางที่มันกะทำดีที่สุดแล้วนะครับโอ้ยบังไฟบังในเงินหลายนะครับ หลายขัด อ่ะสู้แล้วนะครับท่าน สู้แล้วสู้บ่ไหวสู้แล้ว
ตามกันต่อเลยนะครับพี่น้องครับบังสุดท้ายนะครับจุดรางฐานนะครับอยู่ที่บ้าน ผีพวนนะครับ นุ่นนกเขานะครับพี่น้องครับนี่กระรอกน้อยนะครับมัดเด็ดมัดใหญ่ประจำรายการของมื้อนี้เลยนะครับจุดเป็นบังสุดท้ายของมื้อนี้นะครับ กระรอกน้อยนะครับ ผลงานจะเป็นไปในรูปลักษณ์แบบไหนนะครับลุ้นกันเลยนะครับกระรอกน้อยครับ ครับลุ้นกันชมกันเลยครับพี่น้องครับ
บรรยากาศดีมากๆนะครับในตอนนี้ฟ้าหลังฝนกับพี่น้องมืออื่นขอเชิญพี่น้องไปทาง
โอ้ยสวยงามนะครับบั้งไฟนะครับ กระรอกน้อยครับอ่ะลุ้นกันนะครับพี่น้องครับว่ารูปลักษณ์เสือออกมาเป็นแบบใดนะครับ
ทุ่งเศรษฐีด้วยท่านเด้อตำบล
กระรอกน้อยนะครับตอนนี้ล้อเลขกำกับอยู่นะครับพี่น้องครับ
48นะครับทางช่างสู่48ท่าน
กระรอกน้อยนะครับ ครับกระรอกน้อยนะครับพี่น้องครับ ทีมงาน
มาคุยกันเบื้องในไว้
ก้มลงกับแม่นางน้อยธรณีแล้วนะครับ ทีมงานกระรอกน้อยครับ
เอาผม
ครับกระรอกน้อยนะครับเลขกำกับนะครับ4585นะครับพี่น้อง บังสุดท้ายนะครับจุดล่างฐานนะครับที่บ้าน ผีพวนนะครับประเพณีนะครับ
ครับ
บ้านผีพวนนะครับ
บังจำปืน
ตำบลค้อวังอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ เลขกำกับนะครับกระรอกน้อย4585ครับ
กับขออนุญาตนะครับขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ หอบปนี่เป็นตันตัน กลับสู่ นครขามบ้านเราขอให้ทุกท่านจงโชคดี
3 2 1 ป้า
ไป
ไปลูกไป
ไปลูกไป ไปลูกไป
หมดจะออกจากตอง
ผมจะจากต้องเลยนะครับพี่น้องครับทีมงานกระ
การเดินทางดีมาก
รอกน้อยนะครับพี่น้องครับโอ
ๆพี่ลี่เลยมากในสำเร็จโปรดติดตาม
้ยสุด สวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับพี่น้องครับกระรอกน้อยนะครับหมุนจะต้องเลยนะครับ
โอ้ยโอ้ย เก่งครับ
โอ้ยสุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับล่างไปลูกล่างไป
เขาเมฆไม่เฉยนะครับท่าน
เอาเมฆไปเลยนะครับ
ฮะ กระรอกน้อยเมื่อวานนี้บ่ผิดหวังนะครับอยู่บ้านหนองลม
บ่เห็นหน่อยเห็นข้อนะครับพี่น้องครับ
เมื่อวานนี้แต่เพียงลูดด้วยกันจีกเงิน รอหัวพระแย้ม
รอหัวไฟแยบนะครับกระรอกน้อยนะครับพี่น้องครับ
ให้นกหูมันจะเป็นดังก็ หางดี
หางดีครับอ่ะ
รอเลยนะครับรอลุ้นเลยผ่านรอลุ้นมันสูงนั่น
ก็ถึงงานกระรอกน้อยนะครับ นี่ครับเรดาร์เต็มแล้วนะครับพี่น้องครับ สุดยอดนะครับมาเด็ดเรดาร์เต็มนะครับมื้อนี้ครับ เรดาร์เต็มนะครับ ครับทีมงานกระรอกน้อยนะครับกำลังลุ้นอยู่นะครับตอนนี้นะครับพี่น้อง
ลงบอกไกลจากพี่จากน้อง
เบาๆนิ่มๆเบาครับเฮ้ย ตรงๆเลยนี่ เบา เบาครับ
ครับทีมงานกระรอกน้อยครับนะครับกำลังลุ้นนะครับตอนนี้นะครับ
160แล้ว
60แล้วนะครับ
เห็นไหมไม่หวัง นี่ อยู่กรุงควันนี่ไหม
ดูกันไปครับยังไม่สลบยังไม่แบเบอร์ ตรงตรง 180ผ่านไป
180ผ่านไปนะครับ
กับจากเราอีก200นะครับ
พี่น้องครับยังลุ้นหางกระรอกน้อยอยู่นะครับตอนนี้นะครับพี่น้อง
ออกสายตลอด
กระรอกน้อยนะครับโอ้ยสุดยอดนะครับ ขอบคุณครับพี่ สุดยอดสุดยอดนะครับ เรดาเต็มคนหมักมวนครับเฮ้ยครับกระรอกน้อยนะครับ
หมุนตรงเร็วตรงเร็ว 270แล้ว
เปิดหมวกอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับ
280แล้ว
เบานะครับพี่น้องครับ
เบิกว่ามันเปิดหมวกได้ว่า300
ผ่านไป เบานะครับพี่น้องครับ เบานะครับนี่ครับหางของกระรอกน้อยนะครับ
เป็นแบบเบา
เบาลงมาเรื่อยๆนะครับหางของกระรอกน้อยนะครับ
315คะแนนแล้ว
ไปบังเลยรุ่นนะครับ รุ่นพี่น้องรุ่นแบบโต้กลับเลย
20แล้ว
20แล้วนะครับ
รุ่น400ยังวะ400 400ยังวะไฟนั่น
ผู้ไรว่าพี่ผู้ไรว่า
ขอหน่อย415ขึ้นเด้อเอาอยู่เฮือนมาซะนะ412อยู่ตอนนี้
40แล้ว
10แล้วนะครับ เอาดูตลอดทางนะครับ เบานะครับพี่น้องครับ
เลย
เป็นยังไง
เบงเลข400เลยนะครับ เบาเป็นเบาเลยนะครับ กระรอกน้อยนะครับ
กระรอกน้อย 70ผ่านไป
70ผ่านไปนะครับพี่น้องครับ
คุณเอาเงินกลับด้านขาไปเลย
เบานะครับ เบาเป็นเบาเลยนะครับกระรอกน้อยนะครับพี่น้องครับโอ้ยสุดยอดครับ
90ผ่านไป
90แล้วนะครับ
เอาเงินทุกปีแล้วนะครับ400ผ่านไป
400ผ่านไปแล้วนะครับ
อย่างทำเวลาที่เราครับ โยกเบาๆตามลงมา
เติ้ง
412
412คะแนนนะครับ
จำกันเลยครับบัง
412คะแนนนะครับทีมงานกระรอกน้อยนะครับพี่น้องครับ